如果 แปลว่า ถ้า ถ้าหาก 感到 แปลว่า รู้สึก 高兴 แปลว่า ดีใจ 拍 แปลว่า ตบ 看起来 แปลว่า ดูดูแล้ว 消息 แปลว่า ข่าว ข่าวคราว 球队 แปลว่า ทีมฟุตบอล 赢 แปลว่า ชนะ 不怎么样 แปลว่า ไม่ดีเท่าไหร่ งั้นงั้น 怎么了 แปลว่า เป็นอะไรไป 可以 แปลว่า สามารถ ได้ 发火 แปลว่า โกรธ 坏 แปลว่า เลว ไม่ดี 没 แปลว่า ไม่ 倒霉 แปลว่า โชคร้าย เคราะห์ร้าย